คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกครั้งนะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในเกมพระถังซัมจั๋งนะครับทุกคน พระจังเฮ้ย อะไรนะ พระถังทำหยังเหรอ <laughs> โอเค ก็ตามนี้เลยนะชื่อภาษาอังกฤษนะครับอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยตามนี้นะครับ อยู่ในค่าย PG นะครับ ทุกคนก็มาเจอกันนะครับช่วงเวลา 5 ทุ่มนั่นเองนะครับ ทุกคน โอเค ทุน 300นะเบาเสียงหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ผมน่าจะได้คอมใหม่แล้ว เดี๋ยวเจอกันทีนี้เป็นเวอร์ชั่นคอมแล้วนะครับ ไม่ใช่โทรศัพท์แล้วเนาะ โอเค น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละครับ ได้คอมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหทำมานานมากทุกคน โอเค ก็ bet 6นะครับ จัดไปก่อนเลย auto เท่าไหร่10 10หรือ30เลยแล้วกันนะครับ มาในช่วงยามวิกาลอีกแล้วนะพระถังทำหยังนะ ตอนนี้จะไปทำอะไรนะครับ <laughs> ตอนนี้ให้พาถอนหน่อยละกันนะครับผม วันนี้อาจจะเล่นดึกมากเลยนะ อาจจะขึ้นเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ เพราะว่าแอดเองอ่ะช่วงนี้จะว่างด้านตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ตอนกลางวันเนี่ย ผมก็ทำงานอย่างอื่นด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้ เฮ้ย ไม่ค่อยได้เล่น เข้าหรือเปล่า แล้วก็ตรวจของเฮ้ยมาว่ะทุกคน เรียบร้อยครับ เข้า scatter ครับผม ก็ scatter เกมนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น Y นะครับทุกคน แล้วก็เนี่ยให้ครบ 3 อัน แล้วเราก็จะได้ 2 หมุน เพิ่ม 2 หมุน แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัว Y หมดเลยนะครับ แบบนี้เนาะ ก็ถ้าได้ครบ 4 ตัวยังไงก็สุดแต่ทุกคนบอกเลย แต่มันไม่มีครบเลย ผมยังไม่เคยได้นะ ได้มากสุดก็ 3 ตัวนะครับ นี่ไง บวก 2 หมุนแล้วก็แปลงร่างให้เป็น Y นะครับ <laughs> โอเค มาดูกันนะ เข้าง่ายขนาดนี้ จะแตกหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอเค มาอีกหนึ่งตัวครับ ได้ลิงเพิ่มมานะ เอาสวยดิ 24 ครับ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ข้างหน้า ตอนนี้ได้ 2 ตัวแล้วนะทุกคน เปิดเป็นตัว Y 2 ตัวแล้ว ตอนนี้เข้ามาเป็น น่าจะตัวนี้ ตัวต่อไปน่าจะเป็นพระจังทำอะไรนะ พระสั่งทำจังไหม ตัวอ้วนๆเนี่ย ตอนนี้ได้อยู่ 155 170 แล้วครับทุกคน จะถึง 200 ไหมเนี่ย รอบสุดท้ายครับโอ้โหเอ แจมเลย200พอดี244ครับทุกคน โอ้โหมาไวนะครับเนี่ยถอนได้เลยนะเอาจริงๆ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันจะขึ้นไปมากกว่านี้หรือเปล่านะมันจะไวไปนะ 500พอดีเลยเหรอเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวยังอยู่ออโต้อยู่นะครับทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวอีก15รอบครับ เอามาอีกหรือเปล่า เบ็ด6มันจะเฮงเกินไปแล้ว โอ้โหไม่เข้านะครับหมุนซ้ำไปมันมีกันในนี่ด้วยนะกันเกลือด้วยนะเกมนี้ คือถ้าไม่เข้า scatter ก็คือเขาจะมีหมุนทุกรอบนะครับ อุ้ยเกือบมาอยู่นะ อีก8รอบครับ อีก5รอบ จริงๆตาก็จะปิดนะฮะแต่ก็อยากจะเล่นให้ FC ได้ดูนะเพราะว่าผมเองเมื่อวานไม่ได้เล่นเลยเล่นไปเกมเดียวนะครับเมื่อวาน วันนี้ก็เลยน่าจะดึกกันหน่อยถ้าหากว่ายังไม่นอนพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์หรรษานี่เองลืมไปเลยนะทุกคนอย่าเพิ่งนอนนะ มาดูแอดเล่นก่อนละกันนะครับ ดูได้เลยนะเพื่อความบันเทิงนะก็ จบแล้วนะ auto เราก็ต้องจัดต่อ bet 12เลยแล้วกันนะครับ โอ้กดผิดนะจะเปิด auto ไป10ก่อนนะมาลุยครับ สวย โอ้โห โอ้โห bet หนักไปเปล่าเอ้ย ว้าวอย่างเดียวเลย อะไรครับเนี่ย โอ้โหจบแล้วนะครับทุกคน เหลือ300เลยทีนี้เท่าทุนเลย เมื่อกี้500น่าเอาไว้ก่อนมาหรือเปล่าเบส12ขอเถอะขอเถอะแล้วก็ตรวบเขาให้ไม่มาหมุนซ้ำไป โอเคเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย เฮ้ย ได้อยู่นะทุกคนเป็น100แล้วไป161ครับเอาแล้วไงขึ้นมาเป็น400กว่าอีกแล้วเอาจัดไป ผมว่าได้กำไรนิดหน่อยต้องเอาไว้ก่อนแล้วแหละมองดูแล้วนะ โอ้โหเกือบ เอา scatter มายังบ่อยเลยทุกคน รอบนี้ลองไม่ลุ้นดูนะ ลองปล่อยดูนะครับ เอาผ่านไปแล้วนะ เห็นกับตาเลยนั่นไงไม่เข้าด้วย หมุนซ้ำอีกรอบครับ เปลี่ยนเป็นอะไร โอ้โห เปลี่ยนสวยเหมือนกันนะเนี่ย จัดไปดีอีก132ครับ ไปเป็น500แล้วทุกคนตอนนี้ เอายังไงดีวะเนี่ย จะ600แล้วอะ เอางี้ เดี๋ยวถ้า70ตอนนี้70ใช่ไหม58เนี่ยถ้าปั่นแล้วไม่ขึ้นไป600ผมก็ถอน500แล้วกันนะครับกำไร200พอละอ่ะเกมนี้เอาแค่นี้พอ โอเค เอาแค่นี้แหละทุกคนไม่ต่อแล้ว กลัวว่าจะไม่ได้เลย <laughs> มันก็ยามวิกาลแล้วเดี๋ยวเราไปหาเล่นเกมอื่นกันด้วยนะครับทุกคนผมมองค่าย PP ไว้นะมาหาไปหาเล่นเกมเก่าๆเล่นนะครับโอเค เดี๋ยวเกมนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกำไร200นะถือว่ารอดอยู่นะครับเมื่อกี้ก็ถอนอันนี้ก็ถอนอีกนะครับโอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเล่นอีกสักเกมแล้วกันเนาะจบเกมนี้ไปแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เล่นทุนหนักนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันครับบายครับผม